วันนี้ ก็ดีใจมาก ๆ เพราะว่า มีน้องๆที่เรา หวังว่าเราจะได้เจอก็คือน้องๆที่ไม่เคยมีผลงานอะไรมาก่อนเลย ไม่เคยเดินแบบไม่เคยประกวด แล้วก็ มาแล้วแบบมาแบบเดินเดินไม่มั่นใจกลัวแล้วเดินเซบ้างคือแบบใหม่มาก เรารู้สึกว่าเห็นความสดใหม่ของพวกเขาอ่ะมีเพชรหลายเม็ดอยู่เหมือนกันเรารู้สึกดีใจมาก แล้วที่ surprising นี่คือเจอผู้ชายที่แบบรู้สึกว่า โอ้โห สูงนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่อาร์ตบอกกะโหลกดูดีมาก พอเปิดผมเปิดเห็นหน้าผาก
ครับ
ดูโปรไฟล์แบบว้าวมากเลย รู้สึกว่า ดีใจอะว่าโอเค เรามาถูกทางแล้วค่ะ
ในฐานะที่พี่เกดก็เป็นแบบซูเปอร์โมเดลมองเห็นอะไรไหมครับว่าเด็กที่เราจะปั้นจะเป็นแบบตัวท็อปของระดับประเทศหรือว่าเป็นแบบส่งออกไปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศ
ที่เราโฟกัสเนี่ยคือส่งออก
ครับ
นะคะไปอเมริกานะคะไปต่างประเทศ แต่ว่า ศักยภาพในการที่จะเดินแบบในเมืองไทยไหมก็มีหลายคนอยู่นะคะ
ครับ
หรือไม่ก็บางคนความสูงอาจจะไม่ได้มาตรฐาน แต่รู้สึกว่าเอ๊ะทาง advertising ในการขายงานทางโฆษณา หรือภาพนิ่งอะไรเงี้ยก็มีหลายคน หรือบางคนเอ๊ะเรื่องของการแสดงอะไรเงี้ยก็มีก็เห็นแววอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าการที่น้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็อาจจะใช้ แพลตฟอร์มนี้เนี่ยในการเปิดประตูแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีโอกาสก็เยอะอยู่ค่ะ หลายคนอยู่ค่ะ
ครั้งแรกเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วพี่เกดแบบรู้สึกไงบ้างเลยครับมีน้องมาสมัครกันเยอะมาก
ในการที่เข้ามาสมัครเยอะมากหลาย ๆ คนนะคะ ก็รู้สึกดีดีมากเลยอย่างวันนี้ในการที่วางแผนเนี่ย500 คนก็รู้สึกดีมากแล้วพรุ่งนี้ก็อีก 500 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าการ feedback กลับมาค่อนข้างดี มีเห็นเลยว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะก้าวเข้าสู่วงการ แต่ไม่มีแพลตฟอร์ม หรือว่าไปมาหลายแพลตฟอร์มแล้ว แล้วก็มองตรงนี้เอาไว้ก็ เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
อย่างแบบทรงไหนครับใบหน้าไหนไทยต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยที่แบบพี่เกดโฟกัสแล้วก็แบบอยากได้จริง
มีหลายคนที่ไทยแท้มาแล้วรู้สึกว่า โอ้โห dark skin
ๆอืม
ผิวแทน ผิวคล้ำ แล้วก็ เราเรียกกันกะโหลกนะ หน้าศีรษะเนี่ยดูดีมี sharp มี jawline อะไรเงี้ยดีบางคนสัดส่วนก็ดีหมายความว่าใน body ของการลงตัวก็ดีนะคะ อาจจะแบบหน้าดีมากแต่ไม่สูงมาก หรือสูงมากแต่หน้าก็ยัง อีกนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งโอเคแบบ perfect มากทั้งสัดส่วนความสูงหน้า มีอยู่ประมาณ 2-3 คนแต่ส่วนคนอื่นเนี่ยน่าจะไปพัฒนาได้ค่ะ
อืม อยากให้พี่เกดฝากติดตามหน่อยครับไทยเฟสท็อปโมเดลครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ Thai Face Top Model ค่ะเราจะเขาเรียกอะไรคะเราจะปั้นนะคะน้องๆรุ่นใหม่ที่จะถูก export ออกไปต่างประเทศนะคะในเรื่องของการเดินแบบการเป็นนางแบบนายแบบนะคะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามการพัฒนาของเขา
ครับ
แพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มปั้น เด็กล้วนๆปั้นแบบจริงจังค่ะ
อ่า อ่ะพี่ลูกเกดขออนุญาตถามกับอีกเนาะอีกเวทีหนึ่งก็คือตอนนี้มันเริ่ม จัดแบบแข่งขันอะไรกันไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะแบบเอ๊ะถามว่ามันเกิดกระแสอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรามองไงบ้างแบบเปรียบเทียบกันอะไรเงี้ย
นะยังไง พูดมาดีๆตรงๆงงอย่าอ้อมจะถามก็ถามแบบ
เดอะเฟสเอาเดอะเฟสครับเดอะเฟสไทยแลนด์ก็จัดประกวดไปแล้วก็อาจจะแบบมีเปรียบเทียบกันในฐานะที่แบบที่ลูกเกดก็เคยเป็น
ทำไมคะ ค่ะ
mentor อะไรอย่างนี้ครับเออนะตอนนี้
ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่า
ครับ
The Face Thailand กับ Thai Face Top Model เนี่ยเป็นคนละแพลตฟอร์มนะคะสำหรับที่นี่ตรงนี้เนี่ยเราตั้งใจที่จะปั้นนะคะปั้นเด็กเพื่อจะส่งไปนะคะไปเป็นโมเดลที่เมืองนอก
อืม
กับเอเจนซี่ที่ทางเราได้ติดต่อแล้วก็ มีสัญญากันเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแพลตฟอร์มนี้ก็อย่างที่บอกเราปั้นเราสอนให้เดินแบบถ่ายแบบสอนภาษาด้วยเรื่องของการแสดงก็มีในเรื่องของการพูดนะคะ ที่ การ carry body language นี่ก็มีด้วยนะคะในสอนในเรื่องของการ styling ต้องมี styling ด้วยนะคะจะเรียนรู้ทั้งหมดเลยที่นี่ก่อนที่เราส่งเขาไปเมืองนอกเราจะไม่ได้ส่งแบบปุ๊บได้ปั๊บแล้วก็ไปเลยไม่ค่ะเขาต้องถูก training เพราะว่าเขาจะเป็นตัวแทนของนางแบบไทยนายแบบไทยค่ะเพราะฉะนั้นไปแล้วเนี่ยจะไปแล้วแบบสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้เลยก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้อง train ให้เขาให้มากที่สุดก่อนที่เราส่งเขาไปค่ะเพราะฉะนั้นแพลตฟอร์มเนี่ยคนละแพลตฟอร์มนะคะเราจะไม่เห็น เสน่ห์ของ The Face Thailand ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของ ไทย Top Model ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
ครับกับกระแสแบบว่าที่ยังมีแบบเทียบกันเวทีนี้เวทีนี้อะไรเงี้ยพี่รู้สึกพี่เกดรู้สึกไงบ้าง
นะคะ มันเทียบกันไม่ได้เพราะมันเป็นคนละแบบ
อืม
นะคะคนละสไตล์คนละแบบเลยนะคะจุดประสงค์ของทั้งสองแพลตฟอร์มก็แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนเปรียบเทียบไหมแน่นอนอยู่แล้วแต่บทบาทของเกดในที่เคยเห็นในรายการ
อืม
The Face Thailand เป็นแบบหนึ่งแล้วของ Thai Face ก็อีกแบบหนึ่งค่ะใช่
พี่เกดมองว่าแบบว่าเป็นคู่แข่งกันไหมหรืออะไรไหมคนบอกว่าเออนี่แหละเขาเป็นคู่แข่งกันอะไรไหมแบบนี้
จะเป็นคู่แข่งเอาอย่างนี้อย่างที่เกดบอกคนจะเปรียบเทียบไหมแน่นอนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยให้ดูนะคะมองจุดประสงค์ของแต่ละแพลตฟอร์มก็จะเห็นความแตกต่างแล้ว
ครับ อืม
นะคะใช่อันนี้เราเน้นในการปั้นเด็กจริงๆค่ะ
อืมอย่างชาวเน็ตก็อาจจะมีแบบคอมเมนต์แบบแซะนู่นนี่นั่นแต่แบบ
จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไป
ครับ
นะจุดประสงค์คืออะไร ต้องดู
อืม
นะคะแล้วต้องเข้าใจตรงนี้
ครับ
ไม่ต้องให้เกดต้องมานั่งชี้แจงน่าจะดูออกนะคะ แพลตฟอร์มเราเรียกว่าแพลตฟอร์มนี้คุณจะเห็นการพัฒนาของเด็กนะคะรายการ The Face ก็อีกแบบหนึ่งใช่ค่ะ
อืมนอยหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เกดแบบว่ามีนอยมีเบื่อเซ็งไหมว่าคอมเมนต์ที่มันยังแบบ
ค่ะ จะนอยทำไมอ่ะ
ยังไปนู่นนี่นั่นกันอยู่ยังไม่จบอีก
จะนอยทำไม มันต้องชัดเจนอยู่แล้วไม่ต้องมาให้เก็บมานั่งสอนหรอก
อืม อืม
น่าจะเข้าใจนะคะนี่คือเราให้โอกาสเด็ก นะคะที่จะมีแพลตฟอร์มในการที่จะเติบโตแล้วก็เรียนรู้แล้วเราปั้นเพื่อจะส่งไปเมืองนอกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย คงไม่เห็นเก็บมานั่งด่าพี่อาร์ตหรือพี่ใหญ่หรอกไม่มันคนละแพลตฟอร์ม
อืม
เข้าใจตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ
อืมอ่ะสุดท้ายพี่เกดฝากบอกหน่อยครับสำหรับคนที่แบบเออยังแบบมี นู่นนี่นั่นเปรียบเทียบกันอยู่ว่าเออเนี่ยของเราก็เป็น
เปรียบเทียบก็เปรียบเทียบเถอะ
ชัดเจน เออ
จะทำอะไรทำไปนะคะแต่หน้าที่ของเกดที่นี่คือเป็นครูและสอนแล้วปั้นให้เด็กเนี่ยไปโต ไปเกิดที่เมืองนอกเท่านั้นแหละ จะเอาอะไรอีก ป่ะละดู <laughs> ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทหารทุกท่านนะคะที่ไปปกป้อง พวกเราชาวไทยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นหรอกค่ะนะคะ ขอบคุณที่ ปกป้องประเทศชาติเรานะคะแล้วเกดเชื่อว่า คนไทยทุกคนส่งกำลังใจไปนะคะแล้วสำหรับครอบครัวที่สูญเสีย คนในครอบครัวไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็ยังไงก็ตามค่ะ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะขอบคุณมากค่ะ